สวัสดีค่ะ ก็วันนี้นะคะกลับมาพบกับครูตองอีกรอบนึง แต่ว่าวันนี้เราไม่ได้มาสอนหนังสือให้ทุกคนดู แต่ว่าเราจะมารีวิวของที่อยู่ในกล่องนี้ อันนี้คืออะไรเอ่ย อันนี้เราสั่งออนไลน์นะคะ มาจากเว็บ banana.in.th นะคะ ก็คือของจาก BaNaNa IT ซึ่งมันก็ต้องเป็นของเกี่ยวกับ IT ถูกไหม ก็คือจริงๆแล้วตอนนี้ห้างมันปิดหมดเลย เราก็เลยแบบพยายามเฟ้นหาวิธีการว่าเราจะต้องทำยังไงดีนะ เราอยากได้เคส iPad ใหม่แต่ว่าเราอยากจะตั้งแบบเอา iPad ตั้งแนวตั้งบ้าง เพราะฉะนั้นเราก็ต้องตามหาเคสที่เป็นแบบพับๆเป็นโอริกามิถูกปะเพื่อจะได้แบบตั้งแนวตั้งก็ได้แนวนอนก็ได้อ่ะปัญหาทีนี้เราก็ไปตามหาในเว็บต่างๆทั่วไปเยอะแยะเลย ปรากฏว่าเราก็เจอ หลายแบบก็เป็นโอริกามินั่นแหละ แต่ปัญหาก็คือที่เก็บปากกาค่ะเด็กๆ ช่องเก็บปากกาตรงเนี้ยมันมาอยู่ด้านเดียวกับแถบแม่เหล็กที่เอาไว้ชาร์จ เพราะฉะนั้นเวลาเราเก็บด้านเนี้ยมันก็จะทำให้ปากกาเราอะมาดูดอยู่กับแถบแม่เหล็กตลอดเวลา ก็จะชาร์จตลอดเวลา ซึ่งเราก็มีความกังวลใจว่า เอ๊ะมันจะดีไหมถ้าเราชาร์จมันตลอดเวลา เราก็เลยพยายามหาต่อไปเรื่อยๆ จนเรามาเจอที่ ร้าน BaNaNa IT นะคะ แต่ก็คือห้างปิดไปแล้ว ก็สั่งออนไลน์ได้ไม่เป็นไร คือแพ็กเกจเนี่ยเขาแพ็คกล่อง Banana มาน่ารักกรุบกริบมาก 1 วันเท่านั้นนะคะ ส่งถึงหน้าบ้านไม่เสียค่าส่งเลยด้วยนะคะ แต่ว่าจริงๆมันมีขั้นต่ำอยู่ว่า เอ้ย เราต้องสั่งกี่บาทนะ มันถึงจะส่งฟรี รู้สึกจะประมาณ 499 ป่ะ ใช่ไหม ไม่แน่ใจเดี๋ยวลองดูหน้าเว็บอีกทีหนึ่ง เหมือนจะขั้นต่ำประมาณ 499 อะไรแบบนี้ก็ส่งฟรีแล้ว สบายๆ เราอยู่บ้านเราก็ช้อปปิ้งต่อไปเรื่อยๆเนาะ อย่าหยุดเนาะ อย่าหยุด เฮ้ย ข้างในคือดูดีอยู่นะ เขาห่อกันกระแทกมาแบบ หลายชั้นเห็นปะทุกคนดูดิ มันแบบพับๆม้วนๆมา ปึ๊บ เฮ้ย มันไม่ได้แค่ชั้นเดียวนะเนี่ย ดูดิ คือแบบหลายชั้นไม่ต้องกลัวสินค้าเลยว่าจะเป็นอะไร สินค้าเนี่ยถูกห่อมาดี มีใบเสร็จกำกับมาเรียบร้อย เราสามารถขอใบกำกับภาษีได้นะ ในเว็บเขามีให้ติ๊กเลยสะดวกสบายมากแบบ เฮ้ย เราจะเอาเป็นใบเสร็จธรรมดาหรือเป็นใบกำกับภาษีอะไรแบบนี้ อ่ะ ตัวนี้ก็เรามาดูที่ตัวเคสตัวนี้ก่อน อันนี้เป็นเคสของ Uniq นั่นเองนะคะ เป็นของ iPad Pro 11 นิ้ว ซึ่งก็รุ่นนี้เป็นแบบโอริกามิเนาะ จริงๆโอริกามิตัวนี้เนี่ยมันดีมาก มันพับแล้วก็ตั้งแนวตั้งได้แนวนอนได้ แล้วก็พับเป็น3พับเหมือนแบบเดิมของครูตองก็ได้นะ เดี๋ยวเราลองแกะมาดูกัน สุทธิราคา ดูใบเสร็จเลย100เอ้ยไม่ใช่100ขอโทษถูกไป 1,190 บาท ไม่เสียค่าส่งนะคะ 1,190 บาท เราได้เคสจาก Uniq มา อ่ะ สีแดง เราแบบว่าเป็นคนที่ถูกโฉลกกับสีแดงมากๆเลยเนาะ เราก็พยายามจะเลือกสรรอะไรทุกอย่างที่มันเป็นสีแดง จริงๆเราชอบสีน้ำเงินนะ มันมีสีกรมดูดีมาก แต่แบบ เอ้ย ถ้าเราใช้สีอื่นแล้วแบบยังไง มันจะแบบ เด็กๆจะมาเรียนลงคอร์สกับครูตองไหมอะไรแบบเนี้ย แบบกลัวไง ก็เลยแบบว่าต้องคงสีเดิมไว้ อ่ะ เดี๋ยวทีละอย่างเนาะ ก็ง่ายๆ มันดูดีอยู่ ก็แกะออกมาแล้วก็ โอเคเลย ดูจากเนื้อซิลิโคนข้างในนะคะ เด็กๆ เนี่ย ตัวนี้มันก็จะเป็นซิลิโคน เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องกลัวว่า iPad เราจะเป็นรอย ใช่ปะด้านหลังก็จะเป็นสีแดงเหมือนกันทั้งหมดเลย ตรงนี้ก็เป็นโอริกามิ ตัวน้ำหนักของฝาพับแม่เหล็กตรงนี้โอเคอยู่นะ เพราะว่าแกะเลย เดี๋ยวเราเปลี่ยนเคสกันตรงนี้เลยให้ทุกคนดู รวดเร็ว อ่ะ ใส่ลงไป ใส่ยังไงวะ อ่ะ เฮ้ย อ่ะ ได้แล้ว เรียบร้อย สวยงาม ปิด มันเป็น auto sleeve ด้วย ก็คือแถบแม่เหล็กเนี้ย เวลาเปิดก็คือหน้าจอติด เวลาปิดก็คือ sleeve ไปเลยทันที เห็นปะเนี่ย ดูดิ มันเพเยอะไหมวะ เฮ้ย เพเยอะวะ นิดหน่อย อ่ะ ก็ดี อ่ะ มันอาจจะยังใหม่ อาจจะยังแบบว่ามีความแบบ ยังไงอะ แข็งๆหรอ ก็มีเพเยอะนิดหน่อยเห็นปะ ปิดไม่ค่อยสนิทว่ะ อ๋อ ไม่ใช่ เรายังใส่ไม่ดี ก็นิดหน่อย ดูจากรอยเพเยอะ ก็ถือว่ารับได้อยู่ไม่มีปัญหาหรอกเนาะ อ่ะ ทีนี้ลองปากกากันดีกว่า เราเคลมเนี่ย เคสอันเนี้ยเขาลงหน้าเว็บเขาเคลมเลย แล้วก็หลายคนก็รีวิวเหมือนกันว่าแบบ เฮ้ย มันเป็นเคสที่สามารถชาร์จปากกาได้เลย ไม่ต้องแกะเคสออกมา โอเคไหม เดี๋ยวครูลองเปิดให้ดูนะ เวลาแตะเข้าไปปุ๊บ มันก็จะขึ้นว่าเราชาร์จปากกาติด ฟึบ อ่ะ เห็นไหมขึ้นเลย เห็นปะแสดงว่าชาร์จได้แล้ว ดูทันปะเอาใหม่เนาะ ปึ๊บ อ่ะ เห็นปะขึ้นเลย เพราะฉะนั้นแสดงว่าเคสตัวนี้เราสามารถชาร์จปากกาได้โดยที่ไม่ต้องแกะ iPad ออกมาเลย ไม่ต้องแงะเข้าแงะออกให้มันเมื่อยเนาะ อ่ะ ผ่าน step ที่1 เงื่อนไขที่1เราคือแบบต้องชาร์จได้โดยที่ไม่ต้องแกะเคส เงื่อนไขที่2ของครูก็คือ รางปากกาควรจะอยู่อีกด้านหนึ่ง ก็คือถ้าเราไม่ต้องการชาร์จอะเราก็ไม่ควรจะต้องไปแตะกับมันตลอดเวลาถูกไหม อันนี้คือเงื่อนไขที่เราต้องการเรา request 2อย่างผ่านค่ะ เงื่อนไขที่ 3 คือเราอยากได้โอริกามิเราอยากตั้งแนวตั้งได้ เราอยากทำงานแนวตั้งก็ได้ ถูกไหมหรือวันไหนเบื่อๆดูซีรีส์ก็นอนลงไปก็ได้ เฮ้ยแล้วมันแข็งแรงมาก คือมันจะต่างจากตัว3พับของเดิม เพราะว่าถ้าตัว3พับเนี่ยเด็กๆ มันจะตั้งแล้วมันแบบ อย่างของครูอันเนี้ยของคนอื่นอาจจะไม่เป็นนะ แต่ของครูอะคือเหมือนแม่เหล็กตรงเนี้ยมันไม่ค่อยแน่น มันก็เลยทำให้เวลาเราตั้งๆอย่างเงี้ยแล้วเราก็เอานิ้วมาจิ้มๆทำงานใช่ปะถ้าเราดันแรงไปอะมันก็หล่นเห็นปะมันก็พับแล้วก็หล่นลงไป iPad แล้วก็กระแทก เพราะฉะนั้นเราก็เลยแบบเอ้ยไม่ค่อยปลื้ม3พับแล้ว เราเลยลองอันตัวนี้แบบว่าเฮ้ยมันดูแน่นหนาดี ถ้าเราพลิกตั้งอย่างเงี้ย เฮ้ยมันก็แน่นถูกปะดีเลย หรือใครอยากจะเขียนใช่ไหมเป็นพับเป็น3พับก็ได้เนี่ย เราก็ทำเป็น3พับ บางคนเขาจะชอบเขียนอย่างนี้ ตั้งอย่างนี้ใช่ปะเวลาทำงาน แล้วก็พิมพ์งานไปได้เขียนได้ เนี่ยทรงนี้ก็ได้ ก็ดี ถือว่าโอเค ก็ผ่านนะในราคา แต่ว่า รู้สึกว่าน้ำหนักมันจะเยอะไปนิดนึง เหมือนซิลิโคนมันหนาแหละ มันก็เลยเพิ่มตัวน้ำหนักให้ iPad เรามันมีน้ำหนักมากขึ้น ถ้าเทียบกับเจ้าตัวเดิมของเรา เจ้าตัวเดิมของเรามันจะมีน้ำหนักเบากว่า ก็จะพกพาสะดวก โอเคปะแต่ก็ไม่ได้เยอะมาก ก็โอเคอยู่ เดี๋ยวเราต้องลองใช้ไปดูเรื่อยๆ อันนี้คือวันแรกที่เราจะใส่ เดี๋ยวเราจะเอาเจ้าตัวเนี้ยไปลองสอนให้เด็กๆดูดีกว่า เดี๋ยวคลิปต่อไปเนาะ เดี๋ยวครูจะอัดคลิปสอน เรื่องต่อไปของม.5 เนาะ เดี๋ยวไปติดตามกันในคลิปต่อไป วันนี้ก็รีวิวไว้เท่านี้ เผื่อใครอยู่บ้านแล้วอยากได้ของห้างปิดก็สั่งออนไลน์ได้เลย นี่เลยจ้า ไปที่ BaNaNa IT นะคะ บ๊ายบายค่ะ